การฝึกตีฉิ่งสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นั่งพับเพียบตัวตรง หลังไม่งอ สอง ใช้มือซ้ายจับด้านล่างฉิ่งหงายขึ้น สาม ใช้มือขวาจับด้านบนฉิ่งคว่ำลง สี่ การตีเสียงฉิ่ง ให้ใช้ฉิ่งมือขวาตีกระทบฉิ่งในมือซ้าย ให้ฉิ่งกระทบกันครึ่งฝา ห้า การตีเสียงฉับ ให้ใช้ฉิ่งในมือขวา ตีกระทบฉิ่งในมือซ้าย ให้ฉิ่งกระทบกันพอดี จังหวะฉิ่ง เป็นจังหวะที่ใช้ฉิ่งตีกำกับจังหวะ มีสองเสียง ได้แก่ เสียงฉิ่ง และเสียงฉับ เสียงฉิ่งจะมีเสียงแหลม กังวาน และเป็นเสียงยาว เสียงฉับจะมีเสียงไม่กังวาน และเป็นเสียงสั้น จังหวะฉิ่งมักใช้กำกับจังหวะในเพลงไทย ในอัตราจังหวะต่างๆดังนี้ หนึ่ง จังหวะสามชั้น จังหวะช้า สอง จังหวะสองชั้น จังหวะปานกลาง สาม จังหวะชั้นเดียว จังหวะเร็ว